สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับร้อยบนสี่สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ก็ทั้งสี่สูตรเป็นสูตรเดิมนะท่านผู้ชมนะ ก็ ยี่สิบสองงวดยี่สิบเอ็ดงวดแล้วยังไม่หลุดท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าดับดีนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้เรามาดูดับ ร้อยบนสี่สูตรท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ ดับเอาอยู่ทั้ง ยี่สิบเอ็ด งวดนะ เป็นสถิติที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูสูตรนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ใช้สิบบน บวกหน่วยบนบวกห้าคงที่ สูตรที่สองใช้หน่วยล่างคูณสองบวกเจ็ดคงที่ สูตรที่สามใช้หน่วยบนคูณสามบวกเก้าคงที่ สูตรที่สี่ใช้หน่วยบนบวก หน่วยล่างคูณสามนะครับ เป็นดับร้อยบนสี่สูตรนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสถิติทั้งสี่สูตรกันนะท่านผู้ชมนะ แล้วเราค่อยมาคำนวณทีเดียวนะ ทั้งสี่สูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับ ถือว่าเดินดีนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ งวดล่าสุดนะท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะ เนี่ยครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ด ออก เก้า หก สองนะครับ หลักร้อยของเราก็คือออกเก้านะท่านผู้ชม เรามาดูสูตรนะ ทั้งสี่สูตรงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ดับที่หกนะ สูตรหนึ่งนะครับ สูตรสอง ห้านะ สูตรสาม สี่นะครับ แล้วก็สูตรที่สี่ดับสองนะ ก็ปรากฏว่า ผ่านทั้งสี่สูตรท่านผู้ชมนะ ผ่านนะครับ ทั้งสี่สูตรผ่านหมดเลยนะครับ งวดนี้ก็ขอให้ดับต่อนะท่านผู้ชมนะขอให้ดับเอาอยู่ทั้งสี่สูตรนะครับ กำลังเดินดีนะท่านผู้ชมนะ เรามาคำนวณงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสูตรแรกกันเลยนะครับ สูตรนะสิบบนบวกหน่วยบนบวกห้าคงที่ สิบบนก็คือหกนะท่านผู้ชม สิบบนก็คือหกนะครับ หน่วยบนก็คือสองนะครับ สิบบนก็คือหก หน่วยบนก็คือสองนะครับแล้วก็บวกห้าคงที่นะ ห้าบวกสองได้เจ็ด ไอ้นี่ก็ได้หกนะครับหกบวกเจ็ดได้สาม ดับสูตรแรกดับร้อยดับสามนะท่านผู้ชมนะสูตรที่สองหน่วยล่างคูณสองบวกเจ็ด หน่วยล่างก็คือศูนย์นะ ศูนย์ สองก็ได้ศูนย์นะครับ บวกเจ็ดคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นสูตรสองดับร้อยดับเจ็ด สูตรสามหน่วยบนคูณสามบวกเก้าหน่วยบนก็คือสอง สอง สามเป็นหก หกบวกเก้าคงที่นะครับ เก้าบวกหกก็ได้ห้า สูตรสามดับห้า เรามาดูสูตรที่สี่กันท่านผู้ชมครับหน่วยบนนะหน่วยบนบวกหน่วยล่าง คูณสาม หน่วยบนก็คือสอง สองบวก หน่วยล่างคูณสามหน่วยล่างคือศูนย์ ศูนย์ สามได้ศูนย์ สองบวกศูนย์ก็ได้สองนะครับเพราะฉะนั้นเด่นสูตรสี่เฮ้ยดับสูตรสี่ดับ สองท่านผู้ชม ดับร้อยบนสี่สูตรหลักของเราท่านผู้ชมสูตรหนึ่ง ดับสาม สูตรสอง ดับเจ็ด สูตรสามดับห้า สูตรสี่ดับสอง ดับสองสามเจ็ดห้าท่านผู้ชม ดับสอง สาม ห้าเจ็ดสองสามห้าเจ็ดนะครับดับสี่ตัวเลยท่านผู้ชมนะไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่สูตรเดียวนะครับสำหรับดับร้อยบนสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะก็ ชนกับเด่นท่านก็เลือกเด่นนะท่านผู้ชมนะ หรือบางท่านก็จะเลือกนำไปใช้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ดับของผมเนี่ยอาจจะไปชนไปเด่นของท่านก็ได้แล้วแต่สูตรมันไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะแต่ละท่านแต่ละอาจารย์ก็มีแนวทางเป็นของแต่ละท่านนะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าดับไปชนกับเด่นท่านก็ให้เลือกเด่นนะครับ สำหรับของผมก็ดับสอง สาม ห้า เจ็ดตามสูตรนี้นะผมค่อนข้างมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ตามสูตรแล้วก็ตามความมั่นใจของผมนะครับ ก็ดับร้อยบนสี่สูตรท่านผู้ชมสอง สาม ห้า เจ็ดมั่นใจว่าดับเอาอยู่ ก็เดี๋ยวมันมี เอ่อ เอฟ ซี ขอมาสูตรเป็นสูตรเดิมท่านผู้ชมเนี่ยไอ้สูตรที่ อีกสามสูตรนะท่านผู้ชมนะ อันนี้รู้สึกจะโทรโทรมามั้งเป็น เอฟ ซี ก็คนรู้จักกันนี่แหละนะ ก็นี่สามสูตรนี่ผมพักสูตรไว้เพราะว่าเขาหลุดท่านผู้ชมนะ เนี่ยเรามาดูนิดนึงท่านผู้ชม สูตรแรกนี่หลุดสองงวด สูตรสองนี่หลุดสามงวดนี่หลุดติดกันด้วยนะแล้วก็สูตรที่ สามนี่ก็หลุดติดกันสองงวดนะท่านผู้ชม เอ่อจริงๆผมก็คำนวณไว้อยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะดับตัวไหนเนี่ยครับ ทั้งสามสูตรนี่นะเป็นสูตรเดิมที่ที่ผิดนะท่านผู้ชมนะที่เคยผิดนะ เรามาดูสูตรแรกที่หลุดแล้วนะครับยังไม่หลุดซ้ำนะ งวดนี้นะครับ ก็ ดับ ดับสี่นะท่านผู้ชมนะ เอ่อร้อยบนคูณสองก็เก้า สอง สิบแปด สิบบนก็คือหกหน่วยล่างก็คือศูนย์นะแปดบวกหกก็ได้เท่ากับสี่นะครับ สูตรสองก็แสนคูณสองก็สี่ สองเป็นแปดบวกสี่คงที่ก็แปดบวกสี่ก็ได้สองนะครับ แล้วก็สูตรที่สามก็สิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหนึ่งนะสิบบนก็คือหกหน่วยบนก็คือสอง สิบล่างก็คือศูนย์นะครับแล้วก็ หนึ่งคงที่นะครับหกบวกสอง ได้แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้าก็ ดับเก้านะครับดับสามสูตร สูตรเก่านะที่ เอฟ ซี ขอมาที่สูตรที่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ดับ สอง สี่ เก้านะครับสอง สี่ เก้าแต่ว่า ผมจะไม่ใช้สองสูตรนี้นะท่านผู้ชม ผมจะใช้เฉพาะ สูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ เนี่ยครับผมจะใช้เฉพาะสูตรนี้นะสูตรที่เนี่ยครับร้อยบนสี่สูตรของเราเนี่ยครับสูตรนี้นะที่ยังไม่หลุดนะ ผมจะใช้นะครับสอง สาม ห้า เจ็ดเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ส่วน เมื่อตะกี้สามสูตรที่ เอฟ ซี อยากให้เอามาลงก็เอาลงให้แล้วนะครับ ก็ดับสอง สี่ เก้านะท่านผู้ชมนะดับสอง สี่ เก้านะสำหรับสูตรสามสูตรที่ที่เคยหลุดนะ ก็ผมก็เลยพักสูตรไว้นะครับแต่ก็คำนวณไว้ท่านผู้ชมนะก็นี่แหละเผื่อ เอฟ ซี บางคนบางคนก็โทรมาขอสูตรก็มีนะท่านผู้ชมนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้จักกันนั่นแหละครับผมก็ คำนวณให้แล้วก็บอกสูตรให้ไปบางท่านก็ไปคำนวณเองอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบสูตรที่ที่หลุดแต่ก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะหลายท่านชอบนะครับสูตรที่หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเนี่ยครับแต่บางสูตรก็ หลุดติดกันสองงวดอย่างนี้งวดสามก็ก็ไม่หลุดก็บางคนก็ชอบแบบนั้นเอ่อเอ่อหลุดสองงวดติดไม่น่าจะหลุดอีกอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบนะท่านผู้ชมนะ แต่เราก็ต้องดูตาม สถานการณ์ด้วยนะครับแล้วแต่งวดแต่แล้วแต่งวดก็เอามาดูประกอบก็ก็มีประโยชน์นะครับมันก็อาจจะไม่หลุดซ้ำอีกก็ได้เราก็ดูตัวเลขแล้วก็สูตรอื่นๆประกอบด้วยนะครับไม่ใช่ว่ายึดเฉพาะสูตรที่เขาผิดเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยท่านผู้ชม สูตรที่ เขาเดินดีเนี่ยโอกาสที่เขาจะเดินต่อก็จะมีสูงนะส่วนใหญ่นี่หลายท่านหลายอาจารย์เขาก็จะมันเป็นหลัก หลักในการใช้สูตรหวยนะท่านผู้ชมสูตรที่เดินดีในโอกาสที่เขาจะเดินต่อก็จะมีสูง ส่วนสูตรที่หลุดเนี่ยโอกาสที่เขาจะหลุดซ้ำมันก็จะมีสูงนี่เป็นหลักการง่ายๆในการใช้สูตรนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เขาก็เลยจะนิยมใช้สูตรที่เดินดีท่านผู้ชมอย่างเงี้ยฮะ เดินเขาก็จะมีโอกาสเดินต่อ แต่ทุกสูตรนะท่านผู้ชมมันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้เหมือนกันหมดนะแล้วแต่สูตรนะครับบางสูตรก็แม่นบางสูตรก็หลุด บางสูตรก็ไม่หลุดซ้ำบางสูตรก็หลุดซ้ำสองสามงวดก็มีท่านผู้ชมเราก็ ดูเป็นสูตรๆไปแล้วก็ดูแต่ละงวดไปนะเพราะว่าตัวเลขแต่ละงวดนี่ มันก็จะ ไม่เหมือนกันท่านผู้ชมอย่างผมนี่ก็จะดูงวดปัจจุบันเป็นหลักสถิตินี่ก็ ก็เหมือนยึดหลักการทั่วๆไปเหมือนกับหลายๆท่านนั่นแหละถ้าถ้ามันถูกถ้ามันเดินดีเราก็โอกาสที่จะเดินต่อก็จะมีสูงสูตรไหนที่หลุดโอกาสที่มันจะหลุดต่อมันก็จะมีสูงอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะก็ดูงวดปัจจุบันแล้วก็ดูสูตรอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะให้กำลังใจและก็สนับสนุนทางช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ